สวัสดีครับ
ทรงสวยอยู่ไม่มีเครื่องเสียงด้วยแจ๋ว้
โอ
แจ๋ว
แจ๋วเลย
อันนี้แกมละเอียด
อาจารย์โอมาดูรถดำครับ ดูหกล้อครับ
โอมิวสิก
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
กันชนถอดไปเต็มเลย
นี่อยู่ตรงนี้เอง โอ้
ช่างโมดจัดให้
บอยลงไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ครับ
โอ้
โอ
ครับ
้
ผมนี่ต้องให้ลูกลูกพี่มาเปิดให้ใช่ไหมครับ
ร็อกกี้อีกแล้วพี่น้อง ช่างโมดวาลซิ่งสปริงโต
รถเดียว
เดี๋ยวเราต้องใส่แมสก่อน
อ๋อเขามาแล้วนี่เข้ามาแล้ว
โอ้ ร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าห้าป่ะ คัสซี่อะไรตัวนี้
ที่สามครับ
ฮะ
ที่สาม
คัสซี่นอกไหม
บอ
โอ้ แกว่าขายเท่าไหร่นะคันเนี้ย
ไม่รู้เลยให้มาดูเฉย
อ๋อให้มาดูเฉยๆขายคันนี้ครับ
เอาแค่ให้มาดู ว่าจะมีคนมาดูรถโอเคไหม
ไหนดูภายในหน่อย โอ้ เสียงนิ่มนี่แท้ นิ่มไหม ดูเครื่องหน่อยครับ โอ้
นี่ไม่ใช่เครื่องร้อยแปดห้า
ร้อยแปดห้า เฮ้ย หก บี จี ร้อยแปดสิบป่ะ ฮะ
แปดห้า
โอ้เสียงนิ่มดีแท้ เสียงนิ่มมากเลยอะ ไปเจออีกหน่อย ยางหมด คัสซี่อะไรเนี่ย โอ้คัสซี่นอก เอฟ อาร์ อาร์ เอฟ อาร์ อาร์ เสียงนิ่มดีมากเลยอะ เลือดดำไปไหน เสียงนิ่มเนาะ เออกันฝุ่นไม่ต้องไปไม่ต้องใส่เลย เรียบร้อยเลย ฮะ เยี่ย คัสซีนอกด้วยคันนี้ พื้นดีไหมพี่ ฮะ โอ้พื้นสวยอยู่ สวยสวยอยู่ ใช้ได้เลยอ่ะ
อย่างนะ
โอ้ร้านกำนันสุด
ฮะ ใช่ไหม ตัวก็บอกก็ไม่มีรั่วเท่าไหร่ครับ ไม่รั่ว ไม่ซึม
นี่รั่วตรงไหน
ก็ซีใช้ได้อยู่ เสียงนิ่มมากเลย ลองบอลไหม พี่ลองขับดูดิ
เอาดูด้วยเหรอ
ลองขับดูหน่อยดิ เสียงเครื่องนิ่มดี
นี่
นี่ลองขับให้ตัวนี้แหละ เดินหน้าถอยหลังดูเนี่ยดูรอบมันนะ ออกรอบดูเกียร์หนึ่งเกียร์ออกรอบเกียร์สองดูดิ ภายในสวยไหม
ภายในสวยด้วย
ฮะ
ภายในสวย
ใช้ได้ไหม โอ้
เดี๋ยวงอก็ตื่นแล้ว
ภายใน
ขายเมื่อกี้เลยครบคนนี้สองตัว
ฮะ
ตัวนะ
เป็นไร
ตามไปแล้วอ่ะ
ขายนี่ครบคนนี้สองตัวเลย
นี่นะ
แอร์เย็นไหม
เป็นโรคเหรอ
ไอโรเลมปิสกินบ่
โรคระบาด
กลบตัวนี้นะ
สองตัว ไม่ไงตัวน้อยไม่ไอ้ตัวใกล้หายแล้ว
เย็นปะ
ว่าไงครับเจ้าพ่อร็อก เจ้าพ่อร็อก
จะพอรอก <coughs> คันนี้ก็สวยเลยนี่ อันนี้ตัดเลดมาใช่ไหม เตะข้างหน้าเนี่ยตัดมาจากไหน
ตั้ง
เออเลดหน้าเนี่ย
ตั้งสั่งมาครับ
สั่งมาจากไหน
พี่สุบาย
ฮะ
พี่สุบาย
อ๋อ
เขามาตัดสติ๊กเกอร์ใส่เอา
อ๋อตัดสติ๊กเกอร์ใส่เอา อ้าวอ้าวอ้าวอันนี้กี่เกียร์หกหรือห้า หกนะ โอ้เสียงนิ่มดีใช่ไหม ร้อยเก้าไอ้ร้อยแปดห้า ร้อยแปดห้าหรือร้อยแปดสิบ เกียร์หนึ่งหมดนี่
ไปเย็นเลย
รอบได้ไหมคันนี้ โอ้เกียร์อะไรเนี่ย
ไปสี่หรือเปล่า
เขาโดนเกียร์อะไรเนี่ย โอ้เกียร์ถอย
ยังมีคนลงเลยนะ
เดนโซ่ เป็นไงพี่
ลองรอบเองลองไม่ถูก
ฮะ
ลองรอบเองนะ
เอา
บางคนที่ไม่รู้ว่าแรงเสียงอะไร
ลองออกเกียร์สองดูดิ เออ เกียร์สองอะไรเร็วแท้ แม่นบ่ ฮะ ใช่ไหม เร็วแท้
โอ้ร้านถนนนี่ไม่ได้กินนะ
เกียร์หนึ่งเลยดิเกียร์หนึ่งเลยดิ เอาเกียร์หนึ่งเอา
ไม่ว่ามาขึ้นมาขึ้นมา
ดูว่าเกียร์หนึ่งเข้าเกียร์สองนะผมอ่ะ เกียร์สองอย่างเร็วอ่ะ
จะโซเร็วมากเลย
เกียร์หนึ่งอ่ะ เข้าเกียร์สองนะผมอ่ะ
เกียร์หนึ่งได้อยู่
แกเอามาทิ้งหินทรายให้ไปตาย
ฮะ
เอามาทิ้งหินทราย
ใช่ไหม โอ้ วิ่งหินทรายมันก็พอดีแล้วรอบเนี้ย
บอกขึ้นไปสบาย
นี่นะ
แต่งานมาขึ้นบอกขึ้นไปไม่ได้
แอร์เย็นไหม
แค่พอเย็นเท่าไหร่เย็น
ใช้ได้อยู่
อันนี้มันหัวอะไรคนละคนละหัวกับเราหัวธรรมดา
ตอนนี้มันไม่ใช่หัวไอ้ตาหวาน อ๋อมันไม่ใช่ตาหวานนี่ไงเห็นไหม มันเป็นตาสองสองตาครับ นี่มันจะเป็นตาสองตาไม่ใช่กระจกไฟฟ้าตรงนี้ <coughs> ถังน้ำมันใหญ่มากเลยอะ สองร้อยลิตรบ้างนี่ถังน้ำมันนี่
พวงมาลัยตรงเลย
ไม่พี่ออกเกียร์สองดูใหม่ดิ
พวงมาลัยไม่ตรง
สอง นี่ป่ะ
เข้ายาก
สามเอาเลย เร็วอยู่
จบเลย แค่เข้ายาก
เกียร์เข้าง่ายไหม
ยาก ยังไม่รู้เซฟก่อนเนาะ เดี๋ยวถอย ต่างอะไร
ตั้งอะไรพวงอะไร
อะไร
ให้ดูภายในครับ
เป็นหัวธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่หัวท็อป
ใช่ ตอนนี้มันใช่ตาหวานไม่ใช่ตาหวาน ภายในก็สวยอยู่ครับโอเคอยู่ สภาพ นี่ต้องทาจาระบีหน่อย หัวตัวนี้จะไม่มีไฟอ่าซีนอนหลอดใหญ่ครับไม่มีไฟ ห้าแสนห้าครับคันนี้
ยกน้ำตรงไหนวะ
ต่อรองได้ฮะ
ยกตรงไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ครับ
ใช่ไหม เออใช่ เอไม่ช่วยฉ่ำเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวไปดูอีก อีกก่อนครับ มีคันอื่นให้ดูอีก เดี๋ยวเราจะดูหลายๆคันหน่อยแล้วก็มาเปรียบเทียบกันเอาครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คันต่อไปครับ สวัสดีครับผม ส่วนใครที่สนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทรผมเลยครับ ศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ด นะครับ คันนี้ห้าแสนห้าครับ ร้อยแปดสิบห้า คัสซีนอก เอกสารเล่มทะเบียนครับผม สวัสดีครับ